ไปบอกสรยวยด้วยนะไปบอกคุณสรยุทธ์ด้วยว่า คุณมาริกานี่ได้กล่าว โฆษกของชัชชาติเนี่ยเขายังไม่แถลงเลยแต่โฆษกสถานีโทรทัศน์เนี่ยโอ้โหพูดจังเลยพูดจนน้ำลายแตกฟองพูดอวยกันว่า อวยจนไม่เกรงใจกำไล EM ที่ข้อเท้าเลย อย่าทำตัวเป็นโอ้โหนี่บางคนนี่โอ้โหพิธีกรโทรทัศน์พัดลมบางคนทำตัวเป็นโฆษกกทมทำตัวเป็นโฆษกพิธานี่ลาออกแล้วไปเป็นโฆษกพรรคไปรู้สึกเขาขาดโฆษกอยู่นะ
เรียกได้ว่างานนี้ถึงกับเดือดครับคุณผู้ชมครับเมื่อดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขประธานมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนอดีตกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อครับได้ออกมาไลฟ์สดครับต่อว่าต่อขานเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวช่องดังครับ ที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกอวยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผลงาน1 ปีมีแค่กระพี้กระพี้ไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับ
ไปบอกสรยวยด้วยนะไปบอกคุณสรยุทธ์ด้วยว่า คุณมาริกานี่ได้กล่าวถ้าเกิดว่าเอาผู้ว่าเนี่ยไปพูดไล่ นะคะไปไล่ตั้งแต่ประมาณ382ข้อ นะคะช่วยเอาเสียงมาริกาในวันนี้ไปเปิดต่อท้ายด้วย ผลงานผู้ว่าจะต้องไม่เป็นกระผีกระพีแบบนั้นเช่นนั้นแล้วไม่ใช่ผลงานผู้ว่าผลงานผู้ว่าต้องใหญ่โตโอโถง1 ปีนี้ต้องผลงานเป็นโปรเจกต์ใหญ่โตโอโถง อนุมัติรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก3เส้นมีหรือยังอนุมัติ เพื่อที่จะจัดซื้อจัดจ้าง รถเมล์คันใหม่ให้กับประชาชนนั่งติดแอร์ทั้งหมดอย่างเงี้ยมียัง หรือว่าอนุมัติงบประมาณเพิ่มให้กับตำรวจจราจรในการที่จะช่วยเสริมนะคะงานกทมให้รถไม่ติดอย่างเงี้ยมียัง ไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยแล้วกรณี 20,000 ล้านเอาไปจ่ายให้คุณคีรีนั่นเป็นเรื่องที่เอาเงินไปจ่ายให้กับเอกชนหนึ่งเจ้า ไม่ใช่ผลงาน จะเจรจาตะอวยกันยังไงอันนั้นเรื่องของเขาแต่ไม่ใช่ผลงานไม่เรียกว่าผลงาน ดิฉันในฐานะที่เป็น โฆษกของพี่น้องประชาชนนะคะก็จะได้ทราบว่านะคะผลงานมีแค่ไหนอย่างไรอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้รู้นะคะอย่างเช่นไอ้พวกสายไฟฟ้าที่มันระยงระยางทั้งหลายเดี๋ยวปาดคอมอเตอร์ไซค์มั่งอะไรมั่งประเภทอย่างนั้นน่ะแล้วก็พวกสายโทรศัพท์ที่อยู่ตามที่ต่างๆคุณไปเบรกทำไมล่ะถ้างั้นน่ะนั่นน่ะผลงานไปทำสิเอาสายไฟลงใต้ดินน่ะ ผู้ว่าคนเก่าแล้วก็รัฐบาลเขาช่วยกันเสริมแล้วก็เขาทำเอาลงใต้ดินน่ะอันนั้นน่ะผลงานที่ควรจะทำแล้วไปเบรกไว้ทำไมทำไมไม่ทำทำต่อสิต้องทำเพราะว่าไอ้พวกสายไฟระยงระยางไอ้พวกสายไฟโทรศัพท์อะไรทั้งหลายในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันขยุกขยุยอ่ะมันกอดเป็นก้อนๆน่ะตรงนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะเอาลงใต้ดินได้ทั้งหมดเพื่อที่จะเกิดวิวทิวทัศน์และเกิดนะคะ ทัศนียภาพที่ดีของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับโลกตรงนี้ต้องทำหรือยังอย่างนี้เป็นต้น ซอฟต์พาวเวอร์วัดต่างๆทนุบำรุงอย่างไรโรงพยาบาลของกทมอนุมัติงบจำนวนเท่าไหร่ในการที่จะให้โรงพยาบาลในสังกัดของกทมอนามัยในสังกัดของกทมสามารถที่จะดูแลสุขภาพประชาชนขั้นต้นป้องกันโควิดป้องกันหวัดป้องกันไข้หวัดใหญ่สารพัดต่างๆเหล่านี้ดูแลสุขภาพประชาชนอย่างไรผู้ป่วยติดเตียงของประชาชนดูแลอย่างไรนโยบายในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนกรุงเทพมหานครรวมทั้งประชากรแฝงตามอนามัยต่างๆจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครอย่างไร อนุมัติหรือยังดูหรือยังอย่างไร นี่ต่างหากที่จะเป็นผลงานแต่ทำหรือยัง ยัง โอ้ย ไม่ต้องไปแห่อย่าอวยจนเวอร์ โฆษกของชัชชาติเนี่ยเขายังไม่แถลงเลยแต่โฆษกสถานีโทรทัศน์เนี่ยโอ้พูดจังเลยพูดจนน้ำลายแตกฟองพูดอวยกันเวอร์ อวยจนไม่เกรงใจกำไล EM ที่ข้อเท้าเลย อย่าไปอวยจนเวอร์ เวลาอวยนักการเมืองหรือเวลาอวยใครอย่าอวยจนเวอร์อวยข้างใดข้างหนึ่งอย่าเอียงกระเท่เล่เราเป็นนักแสดงก็เป็นนักแสดงไปเราไม่ใช่คน พิธีกรข่าวเราไม่ใช่คนเล่าข่าวเราไม่ใช่คนมีจิตวิญญาณของความเป็นข่าวเราก็ต้องบอกเขาไปว่าไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นการแสดงนะก็ต้องบอกเขาไปเข้าใจยังอย่าทำตัวเป็นโอ้โหนี่บางคนนี่โอ้โหพิธีกรโทรทัศน์พัดลมบางคนทำตัวเป็นโฆษกกทมทำตัวเป็นโฆษกพิธานี่ลาออกแล้วไปเป็นโฆษกพรรคไปรู้สึกเขาขาดโฆษกอยู่นะโลมก็นานทีมาแถลงโลมอ่ะนานทีมาแถลงเขาขาดโฆษกพรรคอยู่ลาออกจากพิธีกรแล้วไปเป็นโฆษกพรรคเขาเลยจะได้รู้แล้วรู้รอดไปเลย จบ แม่กทมเขาก็มีโฆษกโฆษกกทมไม่พูดสักคำ โฆษกสถานีโทรทัศน์พูดแทนจนน้ำลายแตกฟองเลยพูดจนเวอร์พูดจนเอียนพูดจนเลี่ยนไปบอกด้วยว่าน้องมัลลิกาฝากกล่าวนะคะพี่ <laughs> จริงๆก็รู้จักกันขอโทษนะคะพี่วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา